เทคนิคการขายของแพรวอีกหนึ่งเทคนิคที่อยากจะส่งต่อให้กับพี่น้องนักขาย คือการให้เกียรติและให้ความสำคัญกับลูกค้า แน่นอนแหละว่าเรื่องการให้ความสำคัญใครๆก็ต้องการ เพราะสิ่งนี้คือหนึ่งความต้องการของมนุษย์ทุกคนที่เกิดมา เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากว่าเซลล์สามารถทำให้รู้สึกว่าตัวเขามีเกียรติ ตัวเขามีความสำคัญ นั่นมันคือการเปิดใจ และแน่นอนหากว่าเราสามารถเปิดใจเขาได้ มันจะเกิดการซื้อขายระหว่างเราและลูกค้าขึ้น เซลล์บางคนคิดว่าการขายสินค้า มันก็แค่การที่บอกไปว่าสินค้าเราคืออะไร มันก็แค่บอกไปว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอะไร จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่นั้น มันมีมากกว่านั้น นั่นก็คือคุณจะต้องทำยังไงก็ได้ ที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาสำคัญ ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีเกียรติ ไม่ว่าวันนั้นลูกค้าที่มาจะแต่งตัวยังไงมา ไม่ว่าวันนั้นหน้าตาเขาจะมาในรูปแบบไหน และวันนั้นอาจจะมีคำถามที่เป็นคำถามง่ายๆ อย่างเราก็คิดว่าใครๆก็รู้ อยากจะบอกกับพี่น้องนักขายว่า จงอย่าไปตัดสินเขาจากสิ่งที่เราเห็น จงมองเขาด้วยหัวใจ จงคุยกับเขาด้วยหัวใจ จงฟังเขาด้วยความเข้าใจ ว่าเขาต้องการอะไร จงทำให้เขารู้สึกสำคัญ และให้เกียรติเขา นั่นคุณจะขายได้ และนั่นคุณจะขายดีแบบยั่งยืน ให้นักขายจำไว้ top sales ไม่จำเป็นต้องตามสูตรใคร เพราะสูตรที่คุณใช้นั่นใช่ที่สุดแล้ว